สวัสดีค่ะ น้องไมค์ค่ะ วันนี้นะคะ น้องไมค์ก็จะพาทุกคนไปชมขั้นตอนการทำช็อกโกแลตกันนะคะ ที่ชุมชนนางั่วนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ไปดูกันว่าจะมีขั้นตอนการทำที่ยากง่ายขนาดไหนนะคะ กว่าจะออกมาเป็นช็อกโกแลตที่น่าทานอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยค่ะ
เนี่ยมันก็แค่น้ำแล้วก็ตัดปากมันมาแล้วก็เอาข้าว
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนขั้นตอนการทำช็อกโกแลตละเอียดพิถีพิถันมากๆเลยใช่ไหมคะกว่าจะได้ออกมาเป็นช็อกโกแลตที่น่าทานอย่างนี้ ต้องใช้ความละเมียดละไมเยอะมากเลยนะคะ น้องไมค์ก็เชิญชวนนะคะ ให้พวกเราร่วมกันอุดหนุนนะคะช็อกโกแลตจากชุมชนนางั่วนะคะ บอกเลยว่ารสชาติอร่อยไม่แพ้ใครเลยนะคะ น้องไมค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้สำหรับ EP หน้าน้องไมค์จะพาทุกคนไปเที่ยวชมที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย